สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้เรามีโอกาสนำรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ Toyota Fortuner Commander นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ Limited Edition โดย Toyota Motor ประเทศไทย ตกแต่งรุ่นนี้ออกมาเพียง 1,000 คันนะครับ ตั้งราคาเอาไว้ 1,505,000 บาท อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น 2.4V นะครับ จะแตกต่างหรือว่ามีรายละเอียดที่แตกต่างจากในรุ่น Legender เช่นกันโดย Commander รุ่นนี้นะครับก็จะมีเครื่องยนต์ที่เข้าประจำการเพียงรุ่นเดียว หรือว่าทำตลาดเพียงเครื่องยนต์บล็อกเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้า แล้วก็ชุดขับเคลื่อนนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับแล้วก็เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อครับ เมื่อเรามาดูเหตุผลหลักๆ ในการตกแต่งหรือว่าพัฒนารถยนต์รุ่นนี้ขึ้นมาทำตลาดนะครับก็ถือว่า Toyota Motor ประเทศไทยน่าจะมองว่าในรุ่นนี้นะครับสามารถเข้าแข่งขันหรือว่าทำตลาดควบคู่ไปกับ Legender ได้ แต่ว่า Legender ก็จะได้รับการยกระดับให้หรูหรามากขึ้น แต่ว่าภาพรวมในเรื่องของการตกแต่งจะดูคล้ายกันมากก็คือการตกแต่งในเรื่องของการเพิ่มภาพลักษณ์ความเป็นสปอร์ตเข้ามา จะเห็นได้ว่าชุดตกแต่งไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าสีดำแล้วก็การ์ดกันกระแทกนะครับเป็นสีดำมันทั้งหมด รวมไปถึงคิ้วบริเวณกรอบไฟหรือว่าโคมไฟด้านหน้าก็จะเป็นคิ้วสีดำมัน แล้วก็นี่ครับกรอบชุดไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ก็จะเป็นสีดำมันทั้งหมด รวมไปถึงกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำที่ตกแต่งเข้ามา โดย Commander นะครับก็จะทำตลาดด้วยกัน 2 สีได้แก่ สีแดงมุกหลังคาดำแล้วก็สีขาวมุกหลังคาดำครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไฟด้านหน้าหรือว่าโคมไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟหน้าแบบ projector bi-beam หรือว่าไฟสูงไฟต่ำนะครับเป็นไฟ LED แบบ projector bi-beam ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟ Daytime Running Light เป็นไฟแบบ LED นะครับซึ่งมีความโดดเด่นมากๆ รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็นไฟแบบ LED เช่นกันครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ Toyota Fortuner Commander รุ่นนี้ก็ยังติดตั้งกล้องมารอบคันหรือว่ากล้อง 360 องศานะครับเป็นกล้อง Panoramic View นะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้รอบคันหรือว่ารอบทิศทางครับ รวมไปถึงนะครับรายละเอียดอื่น ๆ ที่ยังติดตั้งเข้ามาด้วยอาทินะครับ RCTA หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Rear Cross Traffic Alert นะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่คอยเตือนในลักษณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็มีวัตถุเคลื่อนผ่านเข้ามาบริเวณด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์ก็จะคอยเตือนพร้อมกับหยุดรถให้เราโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ ด้านล้อก็เช่นกันนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด 265 50 R20 และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีความคล้ายคลึงกับใน Legender มาก ๆ เพราะว่าใน Legender ก็จะเป็นการตกแต่งโดยใช้ล้อขนาด 20 นิ้วเช่นกัน รวมไปถึงช่วงล่างแล้วก็คอยสปริงมีการอัปเกรดเข้ามาเช่นกัน โดยคอยสปริงแล้วก็ช่วงล่างใน Commander นะครับเป็นช่วงล่างที่เป็นแบบ TRD นะครับซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการยึดเกาะถนน แล้วก็การทรงตัวให้ดูเหนือกว่าในรุ่น 2.4V หรือว่าในรุ่นมาตรฐาน หรือว่าในรุ่น standard นั่นเองครับ สำหรับไฟเลี้ยวที่ติดตั้งเข้ามานะครับในตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่บริเวณชายกันชนด้านล่างทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับสำหรับไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับในรุ่น Legender ซึ่งเป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นไฟแบบ Sequential นะครับเป็นไฟวิ่งสวยงาม แต่ว่าใน Commander เป็นไฟแบบ LED เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผมมองว่านะครับอยู่ในระดับต่ำกว่าสายตาไปเล็กน้อยนะครับ ถ้าเพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งหรือว่า 1 จุดเข้ามานะครับบริเวณโคมไฟด้านหน้าก็จะทำให้ชุดไฟเลี้ยวนะครับมีความสมบูรณ์แบบแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ ส่วนระบบเบรกที่ให้มาก็เช่นกันนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มาพร้อมกับ ABS EBD แล้วก็ BA ที่ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว VSC ติดตั้งเข้ามาด้วยเช่นกันครับ แม้ว่าใน Commander นะครับจะไม่มีระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Toyota Safety Sense เข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ยังติดตั้งมาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น VSC Traction Control นะครับ แล้วก็เป็นระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ถือว่าติดตั้งมาครบ ส่วนช่วงล่างก็เช่นกันนะครับ ด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็ช็อคอัพครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นช่วงล่างที่เรียกว่า four link นะครับมาพร้อมกับคอยสปริงรวมไปถึงเหล็กกันโคลงด้วยครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านท้ายจะเห็นได้ว่าลีลาการตกแต่งนะครับก็จะดูคล้ายกับใน Legender เช่นกัน เป็นการเพิ่มอารมณ์สปอร์ตเข้ามานะครับบริเวณเข็มขัดคาดกลางนะครับ ระหว่างไฟท้ายซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นเข็มขัดคาดกลางที่ตกแต่งสีดำมันเข้ามาทั้งหมด แล้วก็นี่ครับด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังคาสีดำนะครับดีไซน์สปอร์ตตรงนี้ก็จะดูคล้ายกับใน Legender มากๆครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายตัดกรอบสีดำเข้ามานะครับ ดูสปอร์ต แล้วก็เป็นไฟท้ายที่มีสีสันลวดลายเป็นไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เช่นกันเป็นกรอบใสนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED ฝาท้ายนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นฝาท้ายเปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับนี่ครับ สามารถสั่งเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าสั่งผ่านสวิตช์เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ด้านท้ายแล้วก็สวิตช์ด้านในนะครับ รวมไปถึงบริเวณกุญแจรีโมทด้วยครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับใน Fortuner รุ่นนี้นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐาน หรือว่าเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ตัวเลขประสิทธิภาพผลทดสอบของ Toyota Fortuner Commander ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร บล็อกนี้นะครับอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 6.2 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 15.5 วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile 0 ถึง 402 เมตร วัดได้ 19.8 วินาทีที่ความเร็ว 113.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว 0 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 56.4 วินาที และ 0 ถึง 1,000 เมตร วัดได้ 36.4 วินาทีที่ความเร็ว 143.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 9.3 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 12.9 วินาทีครับ ด้านผลทดสอบประสิทธิภาพเบรก เบรกในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 15.9 เมตรที่ 0.9G ครับ และระยะเบรกนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 46.1 เมตรที่ 0.9G เช่นกันครับ วัดระดับเสียงรบกวนภายในโดยสาร ผมเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับใช้งานจริงทุกอย่าง ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 62 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 68 เดซิเบล A ครับ
ห้องโดยสารของ Fortuner Commander รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าได้รับการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ดูแล้วก็จะดูคล้ายกับใน Legender ก็คือการออกแบบห้องโดยสารเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงครับ แล้วก็วัสดุต่างๆ หุ้มด้วย soft touch ทั้งหมดครับนี่ครับ เบาะนั่งต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงทั้งหมดครับ รวมถึงแผงข้างประตูด้วยครับ นอกจากนี้นะครับแผงแดชบอร์ดต่างๆ ก็ยังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนี่ครับ จะเห็นได้ชัดว่ายกระดับความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ส่วนอื่นๆก็เหมือนกับ Fortuner ในรุ่นท็อปครับ หน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอสีสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แล้วก็ยังสามารถเลือกติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันที่ Toyota เรียกว่า Telematics ได้ด้วย ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าไปดูเข้าไปปรับเซตปรับตั้งรายละเอียดการใช้งานต่างๆ ได้อีกมากมายนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเฉพาะของ Toyota นะครับ ตรงนี้ก็ลองสอบถามทางโชว์รูมดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีจำหน่ายหรือว่ามีขายอยู่ครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับ ปรับสูงต่ำได้ 4 ทิศทาง แล้วก็พวงมาลัยมาพร้อมกับนี่ครับแป้น paddle shift นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ให้การขับขี่ที่ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ มาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมข้อมูลการทำงานต่างๆนะครับ หรือว่าชุดที่สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งจอ MID หรือว่า Multi Information Display ได้ด้วยครับ ส่วนด้านล่างถัดลงมาที่เป็นก้านนะครับ ก็จะเป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติที่ติดตั้งเข้ามา ตรงนี้น่าเสียดายนิดนึงครับ ในรุ่น Commander หรือว่าในรุ่น 2.4 Commander รุ่นนี้ได้รับการยกระดับขึ้นมาจากรุ่น V หรือว่าดูคล้ายกันกับในรุ่น Legender 2.4 นะครับ ก็จะมีสิ่งที่ขาดหายไปก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Toyota Safety Sense หรือว่าระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าดูพรีเมียมมากๆครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดตั้งเข้ามา ติดตั้งเอาไว้เพียงในรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น 2.8 V หรือว่า 2.8 Legender เท่านั้นครับ ส่วนอื่นๆก็เพิ่มเติมเข้ามาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ Blind Spot หรือว่าเซ็นเซอร์ Blind Spot บริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวา ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมานะครับ เมื่อรถแซงขึ้นมาจากซ้ายหรือขวานะครับ เซ็นเซอร์ก็จะเตือนเป็นไฟเตือนขึ้นมาบริเวณกระจกนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ได้รับการยกระดับเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือกล้อง 360 องศาหรือว่า Panoramic View นะครับ ซึ่งเป็นกล้องมองรอบทิศทาง แล้วก็กล้องที่จะคอยเตือนนะครับ ให้เราถอยจอดหรือว่าขับขี่ได้อย่างสะดวกมากขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ รวมไปถึงนะครับทันทีที่เราเบรกนะครับเซ็นเซอร์ก็จะเตือนขึ้นมาพร้อมกับกล้องด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะให้ความปลอดภัยแล้วก็จะแสดงให้เห็นระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันข้างหน้าด้วยครับ ทันทีที่เรานะครับลดความเร็วลงมานะครับ หรือว่าแตะเบรกลงมานะครับ เซ็นเซอร์ก็จะทำงานพร้อมกับแสดงภาพผ่านหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ความปลอดภัยค่อนข้างชัดเจนครับ ภาพรวมนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจุดเด่นก็คือในเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่เน้นความสปอร์ตมากขึ้น ภายในก็ยกระดับความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามีความคล้ายคลึงกับเจ้า Legender มากๆ แต่ว่าในส่วนของหน้าตาดีไซน์ภายนอกแตกต่างกันเท่านั้น โดยเฉพาะกระจังด้านหน้าส่วนล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ดีไซน์เหมือนกัน แล้วก็การตกแต่งในสไตล์ two-tone ก็จะคล้ายกันทุกอย่างครับ เช่นเดียวกับห้องโดยสารทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นการยกระดับความเป็นสปอร์ตเข้ามานะครับ แล้วก็ในรุ่น 2.4 เหมือนกัน สิ่งที่ขาดหายไปก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูงหรือว่า Toyota Safety Sense นะครับที่ยกออกไปนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับที่ให้มานะครับนี่ครับ เกียร์อัตโนมัติก็จะมาพร้อมกับ โหมด สปอร์ตสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ในสไตล์ manual mode นะครับ เพื่อจะ shift บวกลบทำให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับ ทั้ง Eco Mode Power Mode แล้วก็ Normal Mode ครับ ก็จะมีความหลากหลายนะครับสำหรับโหมดการขับขี่ในรถยนต์รุ่นนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เคยบอกไปแล้วว่าถ้าจะเพิ่มนะครับในส่วนของกล่อง Ultra Boost เข้ามาก็ได้ ถ้าใครยังไม่ พอใจในเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดหรือว่าในเรื่องของสมรรถนะนะครับการออกตัวต่างๆ สามารถไปเพิ่มกล่องอัลต้าบูทได้ด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมขับมานะครับ บอกได้เลยว่าขับใช้งานในเมืองตอนนี้อยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าจังหวะการออกตัวต่างๆนะครับ การ tune up ใน Fortuner รุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีการ tune up ที่แตกต่างกันไป แล้วก็จังหวะการออกตัวการเร่งออกตัวต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่า Fortuner เดิมค่อนข้างชัดเจนเช่นกันครับ แม้ว่าตัวเลขนะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าในเรื่องของจังหวะการออกตัวจังหวะการเร่งนะครับ ก็ถือว่า ทำได้ดีแล้วก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าขับได้ smooth มากขึ้นครับ ซึ่งดูสอดคล้องกันนะครับกับช่วงล่างที่ได้รับการปรับเซตมาไม่ว่าจะเป็น coil spring ของ TRD ช็อคอัพของ TRD ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบหรือว่าการติดตั้งช่วงล่างชุดใหม่นะครับ ทั้งช็อคอัพแล้วก็คอยล์สปริงเป็น TRD ทั้งหมดนะครับ ส่งผลให้รถยนต์รุ่นนี้มีช่วงล่างที่ firm แล้วก็หนึบมากๆ เมื่อวานเราไปเขาใหญ่กันมานะครับ เรียกว่า ขับในโค้งต่างๆนะครับ รถ firm จริง ๆ นะครับ ก็ บอกได้เลยนะครับว่า ใส่ช็อคอัพหรือว่าช่วงล่างรุ่นนี้หรือว่าซื้อ Commander มาใช้นะครับ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนช่วงล่างยี่ห้ออื่น ๆ เลยครับ ก็ใช้รุ่นนี้ไปตลอดได้เลยครับ ถือว่าลงตัวมากๆครับ แล้วก็ช็อคอัพนะครับเป็นสีดำส่วนคอยล์สปริงนั้นเป็นสีแดงนะครับ ก็ดูสปอร์ตแล้วก็ดูแตกต่างจากช็อคอัพแล้วก็คอยล์สปริงทั่วไปอยู่แล้วครับ ด้านเบาะนั่งที่ติดตั้งเข้ามานะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ เป็นเบาะนั่งที่ปรับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนเบาะแถวที่2นะครับก็จะเป็น เบาะที่ได้รับการออกแบบดีไซน์เหมือนกันเป็นหนังรูตรงกลางนะครับ แล้วก็ปีกเบาะซ้ายขวานะครับ เป็นปีกเบาะที่เดินตะเข็บแล้วก็ตกแต่งด้วยหนังสีแดงทั้งหมดครับ ส่วนด้านหลังเบาะแถว 3 ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะครับ เบาะนะครับได้รับการปรับพับแขวนขึ้นไปด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาก็จะทำให้เราจัดเก็บสัมภาระได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารนะครับนั่งแถวที่3นะครับนั่งได้อย่างสบาย ถ้าเราไปลองนั่งกันดูจะเห็นได้ว่าเบาะนั่งใน Fortuner นะครับตั้งแต่รุ่นเดิมมาจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งที่มี ความหนาของเบาะนะครับทำให้เรานั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดจุดเด่นคร่าวๆนะครับ ที่เราได้รีวิวแล้วก็ได้ให้รายละเอียดให้กับเพื่อนๆทราบนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ส่วนชุดควบคุมระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบแยกส่วนซ้ายขวาหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับทั่วไปเหมือนกับ Fortuner ในรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ ที่ให้มานะครับก็เรียกว่าเพียบพร้อมแล้วก็การตกแต่งต่างๆ ก็จะให้ความหรูหราดี เป็นการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นหนังนะครับหุ้มด้วยหนังทั้งหมดแล้วก็เป็นวัสดุแบบ soft touch ตัดกับสีดำที่เป็นแบบ gloss black หรือว่าสีดำมัน แล้วก็ชุดคอนโซลเกียร์ต่างๆ ก็จะเป็นลายไม้ที่มีดีไซน์สวยงามครับ นี่ครับ ในจังหวะที่ผมเบรกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากล้องแสดงภาพติดขึ้นมานะครับ เป็นกล้อง 360 องศา แล้วก็เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ให้ความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจนะครับในเรื่องของการขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ในพื้นที่แคบๆมากยิ่งขึ้นครับ สะดวกสบายจริงๆครับในเรื่องของการบังคับควบคุมพวงมาลัยจะเห็นได้ชัดว่าพวงมาลัยรู้สึกตึงมือมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความแน่นของช่วงล่างครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวเลขผลทดสอบที่ออกมาใน Toyota Fortuner Commander นะครับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Turbo ขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 400 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นนี้นะครับตัวเลขผลทดสอบออกมานะครับแม้ว่าจะไม่หวือหวาหรือว่าโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแรงบิดหรือว่ากำลังที่ให้มานะครับถือว่าเพียงพอกับการใช้งานสามารถนำเรานะครับท่องเที่ยวไปในเส้นทางธรรมชาติวิ่งในเส้นทางต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆถ้าต้องการเครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีๆนะครับหรือว่ามีการตอบสนองที่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านมากๆผมแนะนำให้ไปเล่นในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.8 ลิตรนะครับหรือว่า 2.8V 2.8 legender นะครับโดยเครื่องยนต์บล็อกนั้นนะครับก็จะทำการตอบสนองการขับขี่ให้เราได้อย่างดีแน่นอนอัตราเร่งแม้ว่าจะไม่หวือหวาจี๊ดจ๊าดจัดจ้านสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มกำลังแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับโตโยต้าก็จะมีกล่องจำหน่ายอยู่เช่นกันนะครับเป็นกล่องเพิ่มแรงม้าแรงบิดที่เรียกว่า Ultra Boost นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มแรงม้าแรงบิดขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยังมีการรับประกันจากโชว์รูมโตโยต้าหรือว่าทางโตโยต้าได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราไปติดก็ถือว่าปลอดภัยเพราะว่ายังมีการรับประกันอยู่แล้วก็ยังช่วยเพิ่มกำลังแรงม้าแรงบิดให้กับ Fortuner Commander รุ่นนี้ขึ้นมาอีกเล็กน้อยเช่นกันครับ ในช่วงท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการรีวิวทดสอบให้กับผู้บริโภคแล้วก็เพื่อนๆแฟนๆในช่อง CarInner ได้ทราบผลทดสอบแล้วก็ได้เห็นการรีวิวของ CarInner ทั้งหมดนะครับว่ารถรุ่นนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ